สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง มาของฝากพี่น้องไว้ผม
ปาดโถ
ได้แล้วก็ห้องเพ่นเลย
โดยอาหารสดเลยเนาะ
แม่น ทางโบแมนห้องแม่ตาผู้เดียวดอกนี่พี่น้อง
โดยมีห้องภายในเด้เนาะ
ห้องแม่ตาแล้วก็ห้องแม่มี่แล้วก็ห้องน้องแคนนั่น
โดยสามตัวบ่
แม่ แม่เขาก็เสียมาแจกต่อ
โดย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  โดยโดย
เป็นวัดเป็นไข่พี่น้องเอ้ยหากับใคร
แม่นแม่น
เออ
คอยก็เป็นอุ้ยจักสิว่าเลย ไผเด้
พร นี่ล่ะ
จาก
เจ้าถามไผเหรอ นั่นว่าไปติ้งนี่
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสุขุสุคน สุหมงสุบอนพี่น้องเอ้ย
อย่าทิ้งนะ
พอกับสองน้องมินิคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ฮะ
ปะยาย ยาย ถามแล้วลูกงัวเถิกใหญ่เอาบ่ งัว ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีปีใหม่เบิร์ดสุขุสุคนปีใหม่แล้วเฮงๆรวยๆขึ้นกว่าเก่าเด้อ
เนาะสบายดีปีใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ วันที่สามสิบเอ็ดเนาะมื้อแลงเข้าดาวได้เฮาสิไปเข้าดาวอยู่ไสเนี่ย
ห้องนอนเลย
<laughs> มาเบิ่งควายซะบ่ โอ้โดยโดยโดย
ถ่ายรูปลงเฟซไปเลยเนาะ
โดย หัวไก่หัวไก่
อันนี้ห้องอันน้องวัดกับเรา
ของปานุอีกสองตัว
อืม
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆไปทางผู้ใหญ่ใจดีเด
ขอบคุณขอบ้คุณหลายๆเด้อที่
อเนาะ
support ไก่ลุงน้อยแล้วก็ให้เพิ่นได้มาแจกจ่ายให้
ทีมงาน
ทีมงานญาติพี่น้องขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ
โดยโดย เนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆไปทางผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะที่ ซอยซื้อไก่ลุงบอยเนาะ สิบตัวเพิ่นว่าสิบตัวแต่ว่า อ่าเมตาเอาเมื่อสามเนาะ
ปานุยสอง
ปานุ่ยสองลุง
บ่าวดาวหนึ่ง
บ่าวดาวหนึ่ง
น้องมอดหนึ่ง
น้องมอสหนึ่ง
เรือนั่นก็ทีมงานสาวเทา
ทีมงานบ้านปังอืมทีมงานสาวเฒ่า
ปะ ใส่ธงให้ปานุย
อาใส่ถุงเลยให้ปานุ่ย
มือใดจะสิได้ลงออกไปนี่
ลงหายปานุ่ยนะ จังหวะของเทื่อกับเมื่อนี่แหละ
เพราะว่าบ่ทันได้คั่วยังมันเน่าเนาะ
แม่นบ่ทันได้ครัวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นทอนคนให้ซื่อๆเด้
โดยต้องขอขอบคุณขอบใจอันเคยหลากับน้องดำแล้วก็
เฮาก็
ซอกแคทบ่ซุมลุงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นพากันทอนคนให้ <laughs> เนาะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เฮาก็สิเอามื้อให้ แวะให้บ่าวดาวก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นอยู่แต่ทางเมือนี่แหละ
แม่นกับ
สิไปแวะให้น้อง น้องมอสบ่าวดาวน้องเนื้อเนาะ น้องเนื้อหรือว่าน้องธันวา เพิ่นมีสองชื่อ สิไปแวะเล่นน้ำเพิ่น
น้องบ่าวดาวกับน้องมอดอีกสิจะทงละโตเนาะ
โดยโดยสองละโต อืม สองละโต เพิ่นบ่ทันได้ครัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เวียกหลายเห็นได้แหละเคยหลากับผู้ ทางก๊อกผู้เพิ่นก็ได้ โอ้จักได้กินข้าวกินน้ำหรือยังพี่น้องเอ้ยเคยหลา <laughs> หุ่นดีในช่วงนี้นะ หุ่นดีขนาดเพี้ยวอีหลีรอโอ้โหผมบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย หน้าดำคล้ำเครียดเพิ่นก็ได้โอ้ย ป้านุ้ย ลุงว่าให้สองโตเพิ่น สุดก่อนเพิ่นบ่ได้น้ำหมู่เด้
แม่น
เพิ่นก็ลุงก็เลยว่าให้เพิ่นสองโตซะช่วงสุดนี่ ทีมงานสาวเฒ่าเฮาผู้ละโต มีไอ้เคยปลอม แม่ย่าน้องโตโน่เนาะครอบ
ทงเดียวกันแล้วทงเดียวทง
ครอบครัวน้องโตโน่แล้วก็ ย่าดอนเนาะ
สามตัวเลยเนาะ
แม่น
อืม
ครบ ไปพี่น้องเฮาสิไปให้พ่อกันอยู่เถียงบ่าวดาวพุ่นเลยพี่น้องเนาะ สิเอาไปให้เพิ่นฮอดหมองฮอดบอนแล้วก็สิเอาเมื่อ ให้ทีมงานเฮา สิลงให้ป้านุ่ยเลย คิดว่าตอนนี้ก็ ฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วบ่จัก เพื่อไปเพื่อมาเนาะ ตัดภาพมาอีกที่พี่น้อง มาใกล้สิฮอดเถียงบ่าวดาวบ้านนาแล้วเนี่ย โอ้โห ทางก็อยากคลือหูดเนี่ยจักหน่อย นะจอดรถไว้สักก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นอยู่บ่เด้ บ่าวดาวอยู่บ่ บ่าวดาวบ่อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอดกันนอกก่อน รถเขาเจ้าเขามาส่งทางไหนนี่สนาม เออ โดยโดยโดยสร้างเขาเจ้าสิมาเฮ็ดให้แล้วบ่เนี่ย
ถึงว่า ว่าสิมาอยู่ทางน่ะทางไปนอนตังแหละ
เออติดต่อเขาเจ้าเลยเหรอวะ
แม่น
อืม
ต้น จะสิเป็นทรงใดฮะ
โดยโดยโดย รับเบาหำหน่อย
สบายดีพี่น้องรับนะคะก็ได้
โอ้ยอยู่ๆเกือบตก
มาเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยจักมืออะไรนี่นะโอ้ย
ตกเกือบตกขั้นใดเกือบตกขั้นใดฮะยอดเดือนแล้ว
มื้ออื่นก็ฮอด มื้ออื่นก็ฮอดเดือนหนึ่งเลยนะพี่น้องเอ้ย
มึงเด้อมึงเด้อ เปิดเธอ
เออหน้าตะแคงเอง
โอ้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ใจอยากยิกคัก ท่านว่าเอ้ย
สิฮอดเดือนหนึ่ง
เจ้าไห้เลยแล้วว่า ใครแน่บ่
ไอ้นี่คือมือนี่
อืมใหญ่เลย
บ่หายปานใด
อืม
<laughs>
เป็นบ่าวเลยเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เป็นมาหน่อยเลยเด้โหนับช็อตช็อต
เจมินบ่ได้มานำซ้ำมื้อนี้
อืมเอ้ยมินบ่ได้มาเอ้ยมิน ไปหาน้องเติ้น
อืม
แต่เช้าๆพู้นเมื่อ เมื่อนำแม่ติ้งเพิ่น
โดย
มาแม่ติ้งเพิ่นเมื่อตลาดแล้วก็ มานำลาวเลย
อ๋อ
โดยโดยมื้อนี้ก็มีเอ่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อไก่น้ำลุงบอยเนาะ
อ้าโธ่
โดยโดยโดย
ได้ตัวหนึ่งเลย
<laughs>
<laughs> ขอบใจหลายเด้อผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณหลายๆเด้อ
โดย
ได้รับแล้ว
<laughs> เพิ่น
เดือนที่สองได้นี่เนาะสุดก่อนนะแม่น้องเทศนะมาใหาย
โดยแม่นแหละ สิก่อนนะแม่น้องเทนเนาะ
อืมแม่นื
อ มโดยโดยโดย
แซ่บคือไก่บ้านเขาอบเป็นแบบว่าไก่ใต้น้ำมาเด้พี่น้องอบกิน
อืม โดยโดยโดยแซ่บคือกันเนาะ
แซ่บ
มันอยู่ว่าซั่นน่ะ
มันไหน
อื
มัน
ม
เบิ่งไงมันไก่พันธุ์เนาะแต่ว่า
อืม
อบออกมาแล้วก็คือไก่บ้านน่ะว่าแซ่บ
โอ้เนื้อหนังก็แซ่บคือกันกับไก่บ้านเฮานี่
แม่น
อืม
พอดีได้ให้กินตอนเที่ยงพี่น้อง
<laughs> โดย
อ่าแต่
พอดีเนาะ
แฮงบ่มีแนวกินบ่มีเวลาไปหาได้พี่น้องเอ้ยคือบ่ได้กันนี่แหละ
โอ้ย แม่นแม่น
ผ้าก็ยังบ่ทันได้ซัก <laughs> คือเฮาอยากไปซักกันเฒ่าลูกได้บ่มีพายุคือเฒ่าแม่ก็ไปขึ้นโคกไปหาตีตะกะแตนกับน้องเนยน้องหลีบ
เออ เดี๋ยวนี้ได้โอ้ เพิ่น
ไปกันไปอะไร
อืมอืม หาไปเนาะเราก็ได้เทื่อได้เทื่อบ่อยู่บ่
แม่นไปสิได้บ่ได้แหละบ่ได้ก็บ่ได้มาว่ะ
ไปหาตั๊กแตนก็ได้ อืม อืมขึ้นโคก
แม่น
หาอยู่หากินเพิ่นว่า
บ้านนอกเฮาแนวนี้นะพี่น้องเอ้ย
แม่นจักสิหาหยังกินเนาะ
คันยามฝนน่ะมันไคแหน่ได้
แม่นมีกบมีเขียดเนาะ
มีกบมีเขียดมีเห็ด <laughs> มีเห็ดมีหน่อไม้
มีเห็ดเออเออมีเห็ดเนาะ เออ
มีปูมีปลาโอ้ย
แม่น
มี แนวหา
ยามฝนมาอาหารก็หลายพี่น้องเอ้ยอาหารเกิด
แม่น เห็ดก็บ่แม่นเป็นเห็ดชนิดเดียวเนาะหลายเนาะ
แต่ว่า แม่นมีหลายชนิดแล้วก็ออกเรื่อยๆเนาะพอได้อยู่ได้กินพอได้หาอยู่ยามฝนนะ
แม่น อืม
ตกมายามแล้งนี่จักสิหาอิหยังพี่น้องเอ้ย
นี่แหละบ้านเฮามันบ่มีงานมีการมีงานทำพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็สิแบบไปรับจ้างขุดปอกขุดมันคือเขาก็บ่ต้องไปฝั่งไทยคุมื้อนี้ก็ปลูกคือกันนะฝั่งลาวเราแต่ว่าเขากลเอง
แม่น ปลูกเขาเจ้าก้นเองได้แถวบ้านเฮานะพี่น้องเขาเจ้าปลูกบ่หลาย
แม่นบ่ได้จ้าง
ปลูกผู้ละเล็กละน้อยเนาะ
อืมแม่นปลูกในครอบครัวเนาะ
แม่นเขาเจ้าขุดเองเขาเจ้าบ่ค่อยจ้างนะพี่น้องเอ้ยแถวบ้านเฮานะ
แม่น
มีแต่ไปรับจ้างรับบายกับผู้และข้ามฝั่งไทยผู้แลเนาะคืออันชาวแคทเราไปเนาะสมดอกบักพริก
อืม อืม แม่น
คันผู้บ่ยากหวะ
ฝั่งไทยน่ะก็เจ้าปลูกปลูกหลายอีหลีทางบ้านทางใน
แม่นเขาเจ้าปลูกเป็นสินค้าเลย
อืม
แต่บ้านเฮานี่ก็โอ้ปลูกมันผลบ่อยากงามได้พี่น้องบิดดินบ้านเฮาเนี่ย
กับอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ยมันราคาต่ำแหน่ฝั่งไทยน่ะราคาสูง
อืมราคาต่ำเนาะ อือๆ
คือว่าแล้วมันก็ขายข้ามไปไทยคือกันกันมันก็กินคือกัน
ๆโดย แม่น เออเพิ่นเข้าบ้านเนาะบ่าวดาวเนาะ
แม่นไปหาเบิ่งไม้
อื
หาเบิ่งแบบไม้สิปลูกเครือน้อยบักหำไปเลยพี่น้องเอ้ย
ม โดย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 
ก็ได้มือปลูกได้
เออได้แล้วบ่
วันที่สิบเอ็ดบ่คือว่า
โอ้
ออกไม้คำหนึ่งจักมันสิตรงกับวันหยังแหละ คำหนึ่ง
ไว้คำหนึ่งบ่
ออกไม้แต่ว่าเนาะ
เอาไว้คำหนึ่งเดือนสองมันบ่
อ่ะโดยแม่น
อืมโดยโดยโดย
แม่สอนนั่นหาให้
อืมเบิ่งเด้อสิประมาณวันที่เท่าใดบุนี่
จ้ะ วันที่เท่าใดวันที่สิบเอ็ด
ต้องเบิ่งปฏิทินพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็ซั่นบ่ฮู้ดอกเออแม่ใหญ่สอนเป็นผู้หาให้
หาเบิ่ง แม่นหาเบิ่งให้ดี
สิสิเอาวางได้วางเชิงห้องน้ำเนี่ยบ่หรือจั่งใด
นี่แหละว่านี่แหละเออ
อืมสิบต้นเนาะ
เอา แม่น
ทรงโมเดิร์นเพิ่นว่าโดยโดยงามอยู่ดอก
จักว่าสิเป็นอะไรหมู่ว่าคือบ่เอาสิบสองเอ๊ะแม่ว่างบบ่พอแน่ก็เลย
<laughs> งบบ่หลาย
แม่นก็เลยแบบอยากประหยัดงบเจ้าของเองนำนะ
โดยโดยโดยแม่นนั่นแหละคันหลังใหญ่ก็งบก็บวกขึ้นอีกเนาะ
คันอนาคตข้างหน้าคันมีเงินก็ต่ออีก
แม่นแม่นเฮาก็จั่งค่อยๆต่อเติมขยับขยายออก เนาะ
แม่นถ้าลูกใหญ่เทื่อลูกอยากเมืออยู่บ้านก็เป็นไปได้ก็เลยบ่ปลูกใหญ่
โดย แม่นเอาเอาแบบว่าพอพอได้อยู่เนาะ
อืมพอได้อยู่คือว่านี่นะเถียงนาฝนตกมามันรั่วกับอีกอย่างหนึ่งมันสาดเด้
อืม อืม แม่นแม่นฝนฟ้า
อืม ก็เลยอั่นอยากปลูกให้บักหำให้มันแล้วอะเดือนสี่ถ้ามันสิแล้วอีบ่
อืม โดยโดยอ่ะเมื่อก่อนเช้าน้ำ
ขึ้นเฮือนแล้ว โดยขอบคุณหลายๆเด้
โดยโดยบ่รบกวนแล้วโดยโดย
อ
เอาเฮาก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยสิเอาไปให้น้องมอสอีกได้นี่
จ้า อ๋อยังมีหมด
มีห้องน้องมอสแน่เจ็ดโตปูเอามานะ
โดย
มีให้เจ้าแล้วก็ให้น้องมอสแล้วก็หาโตเมื่อบันปัง
อ๋อ
แจกจ่ายทีมงานบันปัง
แม่นไปเรื่อยๆเนาะ
เนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะการงานการเงินก็ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าเด้อเนาะ
อ โอ
พบกันคลิปห้น้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี
สบายดี